ไอโนมดูยานกูโนเอ้ยมันมันเปิดให้คนดูดูได้ปะวะ เปิดหน้าจอนี้ให้คนดูดูได้ปะใช่ปะเนี่ย เอาดี นี่เปิดอย่างนี้แล้วกัน เธอมันเปิดให้ทุกคนดูดูได้จริงเหรอ ไม่รู้ นี่โนดูยานกูโน เป็นไง เฮีย ยานกูชื่อว่า ยานชื่ออะไรนะ
เฮ้ยแทบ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 วิ่งเข้าไปหามันหน่อยดิ
ใช้ได้เลยนะ
กูมีแมปแดงนะไม่ต้องกลัวหรอก
มึงดูเป็นเหรอ
จริงจริง
มีรูนไหมมีรูนไหม
ไม่มี
ด่านเดิมเหรอ
มึงดูเป็นด้วยเหรอ
ปั่นแม่งไปเลยแล้วกัน
กูยังดูไม่เป็นเลย มึงมั่วนะไอโนกูยังดูไม่เป็นเลย
เดี๋ยวกูไปหาปลดให้
เออเว้ยเว้ยด่านเดิม
มาแล้ว
ไม่เป็นมันสิ
พูดว่าไปนอนเถอะว่ะ
ฟังแมปเดินมาจาก
ไอ้สัส
เดินมาจากซ้ายบน ไอ้เหี้ยหาวพูดแล้วแบบ
ไอโนมเปิดดิเนี่ย
นะ กูเลยเชื่อเลย
บุบุ
มันวางยังพี่
อะไรวะบอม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 คริปโตโน
ไม่รู้มาจากซ้ายบนโอ้โหกูล่างมาบ้านฟ้า
เรียกบูเฟียว
เฮ้ยเหี้ยทำไมมันเดินไวจังอะ
วันละพันวันละพัน
อะไรพี่
เอ้า
เฟียวเฟียว
เอกเฮ้ย
มึงเจอแล้วพวกมึงเจอของจริง
ใช่หรอ
ของจริงอะไร
<laughs> พวกมึงเจอของจริงแล้ว
มาเดินปกติ
มันเดินปกติ
เออปกติปกติ
ปกติก็เฮียแหละ
ขำอะไร
เฮ้ยรีบปั่นรีบปั่นสู้ได้รีบปั่นรีบปั่น
ปกติก็เฮียแล้ว
เฮ้ยเราต้องสู้มัน
เอาคลิปเราจะเอาคลิปเราจะเอาคลิป
เราต้องสู้มัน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 
มันประมาณประมาณบัตรลัดสองนะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะวันละสอง
มันไม่วางแถบมัน
อุ้ยไม่บาดรัดต่อไรเฟิลเอที
มัน
ประมาณสอง
ยาวๆเฮ้ยเฮ้ยมันแบกตีไอ้จีแล้วแจ๊บมันแบกตีพวกมึงนะกูบอกก่อนมันแบกพวกมึงเออจริง
ใช่หรอ ว่างจริงเลยเชียว
มันอุ้มแล้วแบกตีพวกมึงเอามึงดู <laughs> มึงเอ้ยมันเอา
มันจะเปิดกิน
ไม่ไม่มัน
กูแมนแมน
ผิดจอแล้วเหรอ
จะเอาลงห้องวี
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอุ้ยมันจะมันเดินเร็วมากมันเดินเร็วมาก
ไม่อะไรเจ็บ อ่ะตื่นแล้ว
มันไม่วางแถบมันไม่วางแถบไอ้สัตว์
ลุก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 
กุลุกกุลุกอะไรคือกุลุกกุลุก
กุลุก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 ไป
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นพวกมึง
มาพี่เอก
โอ้ยเจ็บ
รีบปั่นเองพวกมึงรีบปั่นดิ
โอ้โหอะไรของ
โอ้ โ
อะไรอ่ะ
พี่เอกเนี่
ห
มันเอาโปรมันไม่มีหรอกแถบ
ย
มันวางแถบไว้ไอ้ยมึงไม่มึงยังไม่ต้องบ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 ัง
อ่ะ อุ้ยเหี้ย เดินไวว่ะ
ไอ้ก๊อฟ
อุ้ยเห็นกูอีกโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
พวกมึงรีบปั่นดิมันสู้ได้
คนเหี้ยอะไรจะไม่เห็นกู
สู้ได้สู้ได้เฟสแรกเฟสแรกไอ้ไอ้ก๊อฟมึงคอยดูนี่อย่างเดียวพอแถบว่ามันวางตรงไหน สู้ได้สู้ได้สู้ได้เชื่อกู
เออ
โอ้โดนใต้ดินสู้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ได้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 สู้ได้สู้ได้
มันว่ามันไม่เฝ้านะ
เออกูสู้ได้กูสู้ได้ถ้ากูลงไปได้กูมีแรงผลักอยู่
ไหนวะมันจะไวสักแค่ไหนกันเชียว
กูปั่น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 
ไปประมาณบัตรละสองตลอดเวลาบัตรละสาม
ปังก่อนปังก่อน มันต้องวางแถบอยู่แถวข้างบนเดี๋ยวกูว่า
ก็ยังจะสรรหาแจกฟรีนะเกมอ่ะ มันมาหากู
กูกูไม่ไปช่วยนะกูปั่นนะ
เฮ้ยไอ้มาคนนึงมาคนนึงมาคนนึงเร็ว
ใครอยู่ใกล้อ่ะ
เครื่อง
ก็น่าเสียเด็กเปรต
เครื่อง
ไอ้เบนซ์ใกล้กว่าไอ้เบนซ์ใกล้กว่า
นรก
อีกแล้วไอ้เหี้ยกูตายแน่เลยกูดูทรงแล้ว
โอ้โหเอาบัตรอะไร มาไล่กูมาไล่กูมาไล่กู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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มีแท็บปะเนี่ย
ไม่รู้ข้างล่างไม่มีแต่ถ้าข้างบนกูไม่รู้
อีกแล้ว
ข้างล่างไม่มี
หลอก
มา
หน้าต่าง
หลอก
ดิสัตว์
อะมี
หลอกกูมาตาย
<laughs>
เปียกขึ้นก่อน
อุ้ย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
มันจุกไม่ได้มันเดินเร็ว
ตัวแค่ ตัวเดินดินกินข้าวแกงทำไมจุกไม่ได้ไม่เข้าใจ
จุกได้จุกเด็กไง จุกเด็กดิพี่จุกเด็กดิ พี่ต้องจุ่มต้องจุ่มนะต้องรีบปั่นนะพี่ต้องจุ่มนะ
มันเอาไอรอนแก๊ปมาแล้วก็เอจิไอสัตว์เอ้ยดิ้นยากเหลือเกิน
แม่
แฟนไหนอะ
มึงมั่นใจเหรอว่ามึงจะเอากูเอาลงได้อ่ะ
ไอเมสมันมันจะเอาไอรอนแก๊ปกับไอจีมา
มันวางหน้าต่างจุก
ไอ้ก๊อฟ
เนี่ย
เด็กนะ
ก๊อ
สองเครื่อง
ไม่
ฟได้เปล่า
แล้วเนี่ย
วางหน้าต่างจุกเด็ก
คือกูถามจริงๆนะเดี๋ยวพอมึงพวกมึงปั่นเสร็จมันก็เปิดสุดยอด สุดยอด Ultra Instinct มาแล้วพี่เอก
เออ
มันอาจจะ limit แค่นี้มันซื้อแค่วันละยี่สิบบาท
อ๋อ อัน
ไอเบส
พี่เอก
อันนี้
มากูหน่อยเบสมากูหน่อยเบสมากูหน่อยเบส
ไม่ใช่ อันนี้ตัวทดลองหรือเปล่า
เอามันกลับ
ใช่ใช่ยี่สิบบาท
มันกลับมันกลับอันนี้อันนี้น่าจะตัวทดลองนะ แบบ
เฮ้ยดึงได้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 ล่อมาไกลแล้ว
ระวังหน้าต่างนะเว้ยระวังหน้าต่างจุกเด็กนะ
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
ล่อมาไกลแล้วดึงได้
พี่เอกไปช่วยดิ
ลอกกลับมาไก่เฮียอะไรลอกกลับมาไก่เฮียเดินมาหา
เอ้าคุณลุงใส่ไอรอนมาเหรอ
เก็บแท็บเก็บแท็บเก็บแท็บอยู่กูอยู่กูอยู่กู ไม่กลับกลับกลับอ่ะเรียบร้อยโดนโซนปั่นเร็วจัดโดนโซนเลย
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ไอเฟิร์น
วางทาง
โบโล
มึงโดนตี
ลงเฮ้ย
โบโลอยู่
หนึ่งที
มันขึ้นมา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 มึงต้องวิ่งซ้ายนะขึ้นมามึงวิ่งซ้ายขึ้น
ในใจ โบโลอยู่ในใจ
โบโรอยู่ในใจ
มามึงวิ่งซ้ายกูบอกว่าวิ่งซ้ายขึ้นมาวิ่งซ้าย
ช่วยหน้าตา
ไอ้เฮียบอกให้วิ่งซ้ายแม่งก็วิ่งขวากูเลยเชื่อเลย
ชายใครอ่ะ
กูปั่นกูปั่นกูปั่นกูไม่รู้กูไม่รู้กูปั่นกูปั่น
ผมก็วิ่งซ้ายพี่ไง
พูดว่ากูบอกว่าขึ้นมาให้วิ่งซ้าย
กูไม่รู้กูปั่น
พี่เอกเราช่วยดิกู
ซ้ายใครแล้วเมื่อกี้พี่หัน
พี่เอก
ฟังกู
หน้า
กูจะแทงหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูจะแทงหลังกูจะแทงหลัง
ไม่ได้ก๊อฟไม่ได้ออกมาก่อนมาหิวก่อน
ปั่นกูปั่นกูปั่นกูไม่รู้ยังไง
เบสปั่นไหนเบสปั่นอยู่ไหน
ก็วิ่งซ้ายพี่อ่ะ
กูปั่น กูปั่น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 ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เบสปั่นอยู่ไหน
ซ้ายล่างซ้ายล่างกูปั่นกูปั่นกูปั่นไม่สนใจกูไม่แคร์สื่อปั่นแบบไม่แคร์สื่อปั่นเท่านั้นคือทางรอดกูปั่นอย่างเดียว
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย มาดิไอ้สัตว์ กูพาออกไปไกลมากกูพาออกไปไกลมาก
พี่ลงมาช่วยก่อนพี่ลงมาช่วยก่อนพี่ลงมาช่วยก่อนพี่ลงช่วยก่อนพี่
ไม่ได้กูเจ็บกูเจ็บเดี๋ยวกูปั่นให้มึงไป
มันมันล่าออกไป
กูพาออกไป
ช่วยดิ
ไกลมัน
ไกลมากกูพาออกไปไกลมาก
ล่าออกไปไกลแล้วมันมันมาซ้ายล่างพี่เอกช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
มาแล้วหากูก็อยู่สายหลักกับมึงนี่แหละไอ้สัตว์
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์หามึง
อยู่กับกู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 
ดึงได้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 
เฮ้ยไล่ใครไม่ไล่ไม่ไล่
มันกลับมันกลับมันกลับ
ไอ้ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไปก๊อฟก๊อฟก๊อฟไปช่วยก๊อฟก๊อฟไปช่วยก๊อฟ
ก๊อปไปก๊อปไป
ไอ้เหี้ย
มัน
ไอ้มันมอง
แถบกลาง
ไอ้
มันมองกลับ
มีของ
มันก๊อฟมันกลับแล้วก๊อฟไอ้ก๊อฟมันกลับแล้ว
ไปมันมองกลับไปมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยก็แตกแล้ว
ฝืนฝืนฝืนเราต้องฝืนนะ
กูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกไอ้เฟิร์นแป๊บนึง
ฝืนชะตาฟ้าลิขิตนะ อืม
เฮ้ยตกเฟสแล้ว
กู
เออ
ปล่อยปล่อย
ดึงกูก็ตายกูจะขึ้นมายังไงเนี่ย
ของเครื่องหนึ่ง
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เฮ้ยมันมันไกลมันไกลมันไกลไกลมากไกลมาก เจไว้ก่อนเลยสัตว์
ต้องให้เบนไป
ไม่เป็นไรถ้างั้นต้องรอตกเฟสไปเลย แล้วก็ปั่นอีกเครื่องหนึ่ง
เจอกูเบรกแท็กซี่กูสิมึงอ่ะ
เบนไปเบนไป
ปั่นก่อนพี่เอกเชื่อกูปั่นก่อนปั่นก่อนปั่น
ไอ้มึงไป
แต่หมาน้อย
ก่อนปั่นก่อนมันตก
ช่วยมันก่อนช่วยมัน
แต่หมา
ตกแล้ว
ลงมาก่อน
น้อย
ไม่เป็นไรมันตกเฟสอยู่แล้วปั่นไปก่อน
เออมึงไปช่วยมันก่อนไม่ทันมันกลับมามันลงยาก
เออพี่เอกปั่นไปกูมาช่วยกูมาช่วยไม่มีแถบตรงไหนบ้างมีแถบตรงไหนบ้างมึงสื่อสารดิมึงสื่อสาร
กูได้ทั้งคืนกูได้ทั้งคืนกูได้ทั้งคืน
จุกเด็กจุกเด็กมึงสื่อสารดิไอ้เฟิร์นมึงเป็นหรือ
ได้ทั้งคืน
ยังไม่รู้
เปล่าเนี่ยมึงดู
มองไม่เห็นอะไรเลยโว้ย
วางแถบคุยอะไรเนี่ยไอสัตว์ข้างบนมีแถบ
ขึ้นมากูบอกให้วิ่งซ้าย
พี่บอกว่ามาวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายผมก็วิ่งซ้ายไง
นะเพิ่ม วิ่งขึ้นไปมีแถบนะวิ่ง
ไม่โดนจ้า
ขึ้นมาให้ซ้าย
ขึ้นไปมีแถบนะ
โอเค
ขึ้นไปมีแถบนะ
เออ
เฮ้ยกูจะไม่เป็นวันตัวนี้
แต่ว่ามัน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 ไม่ต้องปลดมันไม่ต้องปลดมันไม่ต้องปลด
มันกลับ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 
พี่เอกปั่นดิพี่เอกปั่นดิ
ปั่นอยู่สายล่างปั่นอยู่สายล่างปั่นอยู่สายล่าง
โอ้ย
ปั่นดิอ่าเรียบร้อยอ่าแล้วเขาบอก
โอ้โห
<laughs> พี่เอกบอกทุกเจพี่เอกบอกทุกเจมีแถบ
โอ้ โอ้มึงฟังกระเป๋าวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้นี่มันไม่ใช่จุกเด็ก
โอ้โห
ห้าสิบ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 
ลงล่างกับบ้านฟ้า
เร็วดิ
ไอไอ
เลยล่าง
เร็ว
ไอแค่ก๊อฟไอก๊อฟรอประตูมันเปิดโปรแน่ไอก๊อฟมึงรอประตูก่อนเร็ว
บ้านฟ้า
กูอยู่ประตูกูอยู่ประตูว้ายเฮ้ยโอ้โหตกใจ
เฮ้ยมันเปิดเอาจริงแล้ว มันเอาจริงแล้ว
ตกใจ
มันไม่
มันเกิดขึ้น
มันไม่เป็นตัวทดลองแล้ว
ฟังก์ชัน
ใช่เหรอมัน
พี่โอพี่เอกเร็วพี่เอกมันอัพมันอัพแล้วมันอัพอัพเกมมันอัพเกมมึงอัพพี่เร็วพี่เอก
มันมันมันเอาจริงแล้ว
กูปั่นอยู่
ไอ้ก๊อฟมีลูกปะไอ้ก๊อฟมีลูกไหม
ปั่นแล้วต้องรอดต้องรอดสักคนหนึ่ง
เฮ้ยรอประตูรอประตู
มันเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
แยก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 ย้ายโซนย้ายโซน
เฮ้ยมึงอย่ามึงไกลๆกันดิมึงไปไกลๆกันดิมึงอย่ามาใกล้
เอาแล้วใครไปเหยียบแถบอ่ะกูเปิดละ
เอ้า
ไอ้ฟันอีกแล้วยัดจู้เอ้ย
เปิดไม่รู้ กูไม่รู้ พี่เอกไปช่วยพี่เอกไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้แบงค์มัน
กูไม่ทัน
โอ้
มัน
กู
โห
ฟังก์ชันไอ้แบงค์เปิดฟังก์ชัน
บอกแล้วมันไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้แบงค์เปิดฟัง
ไม่ใช่ผมจำไม่ได้หรอกว่าพี่มันวางแบบ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ฟันลุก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 
เร็วพี่เอก เร็วกูจุกอยู่กูจุกอยู่
ลุกกับลุกไปช่วยก๊อฟลุกไปช่วยก๊อฟ
กูจุกอยู่
เออมึงลุกเลยมึงลุกเลยมึง
ไอ้ดี
กูจุกอยู่
ลุกเลยมึงลุกเลย
กูจุกอยู่
มึงขยันเหยียบ
กูจุก
เฮ้ยไอ้
แถบนะ
ไอ้มันทันมั่วมันไอ้มันสวยไอ้ฟันลุกแล้วไอ้ฟันลุกไอ้ฟันลุก
กูจุกอยู่ เร็วเร็วพวกมึงเร็วเร็วดิลุกดิไอ้ควายมึงลุกดิเอาโอ้โหเจ๊แม่
แล้วพี่เอกไปเปิดประตูดิ พี่เอกเปิดประตูดิ
เร็วเร็วลุก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ลุก
ไอ้แพ้
กูให้ลุกเดี๋ยวกูให้ลุก
พวกมึงลุกดิเร็ว
แล้ว
ผมไปช่วยก๊อฟก่อนไปช่วย
ลุก
พี่เอก
ก๊อฟก่อน
ไอ้เหี้ยมันมาโคตรไวเลย
ช่วยอะไรมันเอามาแขวนใต้ดิน
เออเออกูมาแล้ว
พี่เอกเปิดประตูต่อดิ
อยู่ปัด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 
เร็วเปิดเปิด
ออก
อยู่
ประตูเปิดดิไปแล้วไปแล้วไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟกูได้หลุดกูได้หลุดกูได้หลุด
ให้ได้ ออกเร็วมึงออกเร็วมึงออกเร็ว
พี่เอกไป
กูได้หลุด
ไปออกไปออกไปพี่เอกพี่เอกออกเลยไปแล้วนะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ ไม่ไม่โดน ไม่โดนโอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ไหวว่ะ มันเปิดฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตบหัวแม่งเลย
มึงไม่เหยียบแถบนะมึงโอ้โหเรารอดนะ
โอ้โห
บอกก่อนไอ้สัส
มันจะรอดยังไงอ่ะ
ไม่รอดหรอก มึงมึงมึงปั่นเครื่องคมมาก็ทันแบบเนี้ย
ไม่ไง เออพอจะปั่นครบ ไอ้เหี้ยอะไรเอ่ยนี่อีกแล้วนะ ไอ้สัตว์ไอดีฟรี
แม่ง ตั้งแต่ผมเจอมันอะไรแบบโอ้โหแม่งผมงงเลยที่มันเดินตามผมมาทันได้ไงวะ
โอ้ อ๋อเฟิร์นไม่มีลุกนี่หว่าถ้าเฟิร์นใส่ลุกมากูว่ารอดแล้ว
ใส่ไอ้ฟันลุกแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่เหรอ
กูไม่ทัน
กูไปช่วยก๊อฟมันไม่ทัน
ลุกไม่ทันเหรอ โอ้กูจุกตั้งนาน
ไป report มาดิ
ไอดีฟรีพี่แฮกแต้ม
จะเปิดความไว
report มาดิ
สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มี ให้แบบมีความหวังจะรอดทำเหี้ย
เออมาถึงก็เปิดไปเลยดิสัตว์
มันจะให้มีความหวังทำไมก็ไม่รู้แม่ง
โอ้จะรอดอยู่แล้วเมื่อกี้กูเปิดประตูไปตั้งเยอะแล้วโถ่เอ้ย
เดี๋ยวกูจะตบปากให้นะมึงบอกว่าเยอะกูบอกเปิดอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันวิ่งขนาดนั้นมึงคิดว่ามันจะทันเหรอ
ก็เยอะโอ้ โอ้แค่นั้นก็ถือว่าเยอะแล้วเปิดได้แค่นั้นก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะเจอโปรไอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เป็ดนี่นะไอ้สัตว์ไอ้เบนซ์เก็บลิขสิทธิ์มันส่งดิกู report เนี่ย
เออมึงกดพวกมึงพวกมึงกด report ด้วยพวกมึงกด report ด้วย
กู report แล้วกู report แล้ว
กู report แล้วกูส่งกูส่งลิงก์ไปให้ผู้พัฒนาเกมละ
เดี๋ยวกูเออเดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้ กด report ในเกมด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้จันไรนะไอ้เหี้ยเปิดตอนแรกเปิดนิดเดียวไงพอรู้กูไม่ไหวแล้วเว้ยสัตว์ติดเครื่องเยอะเกินนั่นแหละมันก็เปิดเพิ่มไปอีก
เจอกูปั่นแบบไม่มีอีโก้